สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่พาน้อง มาปลูกผักพี่น้อง เป็นผักชีครับ แม่เราเป็นคนหว่านครับ ผมเป็นคนปกซอยนะครับเนาะ ชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยากปลูกไว้หลายๆดอกครับ ผักชีกระเชิงอยากจะมีราคา ก็เลยต้องหว่านเผื่อไว้นะครับเนาะ อันนั่นก็ยังถอนบ่เบิดดอกครับ ก็เหลือบ่หลาย ก็เลยหว่านอันนี้เผื่อไว้อีกครับ เผื่อมันฟุกเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อฟุกอีมีราคา ว่า รอลุ้นกันอีกเที่ยนึงครับ ว่ามันอีมีราคาบ่ แล้วมันอีเกิดบ่ ว่าซั่นแม่นล่ะนะครับ ผักชีมันก็ปลูกยากเติบแล้วครับ เนี่ยผมก็เป็นคนปลูกเฟียงให้แล้วครับ มันต้องปลูกเฟียงครับพี่น้อง มันถึงอีเก็บความชื้นไว้ได้นานนะครับ โอ้ พายุอีมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ครึ้มอ้อมฟ้าก็แห้งครับ ล้อมไม่เบิดแล้วครับตอนนี้ ผมแห้งฟ้าวครับพี่น้อง ไปแบกแบกแบกฟ้าวแบกครับพี่น้อง ฟ้าวปกมันอีบ่แล้วมื้อนี้นะ ฝนอีมาก่อนนะครับ นี่บ่แม่นบ่มีฟ้าเลยพี่น้อง ฟ้าฮ้องรอบข้างรอบเอวเนี่ยครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วครับ แต่ผมก็เลยฟ้าวครับ จะเฮ็ดอิหยังก่อนดีกว่า อีปกคืออีแบกก่อนก็ยังแนวฟ้าวนะพี่น้องเนาะ ไปฟ้าวเฮ็ดครับ เดี๋ยวฝนอีตกก่อน ถ้าฝนตกใส่ก็พอดีเลยครับนี่ นี่ครับ ปกบ่ต้องปกหนาครับ ปกผักชีบ่ต้องปกหนา เพราะเขาเก็บความชื้น เก็บความเปียกไว้หน้าดินจักหน่อยก็ได้ครับ เอาคนเฒ่าเราก็หดดุอยู่ครับ หดน้ำ เขาเก็บซุมื้อเลยครับพี่น้อง ถ้าผักชีนี่ต้องอย่าให้หน้าดินมันแห้งได้เลยเชียวนะครับ ช่วงบ่ทันเกิดนี่ครับ ต้องดูแล ดูแลเติบหนึ่งแล้วครับ ผักชี บ่แม่นว่าเฮ็ดกันง่ายๆนะครับ เฮ็ดผักก็ได้ แต่คนเฒ่าเราก็อยากเฮ็ดนะครับเนาะ ฝั่งพู้นก็ยังบ่ทันเบิดหรอกครับ เลยมาเพื่อสำรองฝั่งนี้ไว้อีก เราลุ้นให้มันเกิดอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ พอเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเนาะ แล้วแต่แม่ค้าเขาสิสั่งครับ นี่แม่ผมเฮ็ดเป็นกำแหน่ หรือให้เขามาถอนเป็นกิโลแหน่นะครับ ถ้าส่งนำบ้านเฮ็ดเป็นกำจั่งซี้ก็ได้ครับ